สวัสดีค่ะ Grace จาก Cricut Thailand นะคะ วันนี้จะสอนทำโลโก้ตัวอักษรติดกล่องเครื่องประดับแบบสอง layer ด้วยสติ๊กเกอร์รีดร้อน Iron-on ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีได้แก่เครื่องตัดของ Cricut รุ่นใดก็ได้ แผ่นรองตัดสีเขียว เครื่องรีดร้อน EasyPress Mini แผ่นรองรีด สติ๊กเกอร์รีดร้อน Everyday Iron-on และ Foil Iron-on นะคะ Teflon Tools Set แล้วก็กล่องเครื่องประดับ ได้ทั้งหนัง PU หรือกำมะหยี่ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกของการออกแบบนะคะ ให้เข้ามาที่แอป Cricut Design Space จากนั้นพิมพ์คำว่า text แล้วพิมพ์ตัวอักษรใหญ่ที่คุณต้องการค่ะ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ค่ะ ซึ่งฟอนต์ที่ใช้ในวิดีโอนี้นะคะ ชื่อฟอนต์ว่า บี เอฟ ซี Gold Coast ใครที่ชอบฟอนต์นี้จะใช้ตามก็ได้นะคะ เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขยายขนาดสักนิดนึงค่ะ ขั้นตอนถัดไปให้เราคลิกเลือก text อีกครั้งหนึ่งค่ะ คราวนี้เราจะพิมพ์เป็นชื่อยาวๆหน่อยนะคะ สำหรับฟอนต์ที่ใช้ในชื่อยาวๆอันนี้ Grace เลือกเป็น บี เอฟ ซี Coffee Shop นะคะ ถ้าใครชอบเลือกตามได้เลย พิมพ์ชื่อเรียบร้อยแล้ว ให้ลากมาวางตรงกลางตัว S นะคะ จากนั้นย่อขยายขนาดตามที่คุณต้องการได้เลย ให้เราเปลี่ยนสีตัวอักษรด้านหลังสักนิดนึงค่ะ จะได้มองเห็นชัดๆ คลิกตัวอักษรที่เป็นชื่อที่อยู่ด้านหน้านะคะ ไปที่คำสั่ง Combine กด Unite ค่ะ เพื่อเชื่อมคำให้เป็นคำเดียวกัน เวลาตัดจะได้ตัดต่อเนื่องนะคะ คลิกที่ตัวอักษร layer ข้างหน้า แล้วกด Offset หนึ่งทีค่ะ ตั้งค่า Offset ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า หรือใครชอบมากกว่านี้ก็ได้นะคะ จากนั้นให้กด Apply ที่ด้านขวามือจะมี layer ของ Offset และตัว S ใหญ่อยู่นะคะ ให้เรากด Ctrl แล้วคลิกเลือกทั้งสอง layer จากนั้นให้ไปที่ปุ่ม Combine อีกหนึ่งครั้งแล้วกด Subtract ค่ะ ตอนนี้ที่ layer ตัว S ใหญ่ของเรานะคะ ก็ถูก Subtract เรียบร้อยแล้วค่ะ จะกลายเป็นชิ้นงานแบบนี้ ขั้นตอนถัดไปให้ทุกคนลากตัว S มาที่เดิมค่ะ แล้วคลิก Crop ทั้งสอง layer นะคะ ไปปรับไซส์ค่ะ ให้เป็นขนาดไม่เกินหน้ากล่องเครื่องประดับของเรานะคะ ในวิดีโอนี้จะใช้ขนาดประมาณ ห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วก็อย่าลืมเซฟงานค่ะ ในหน้าการตั้งค่าแผ่นรองตัด อย่าลืมกด Mirror นะคะ เพราะว่าส่วนที่เราตัดเนี่ยจะเป็นส่วนที่ด้านหลัง เวลาที่เรารีดร้อนเนี่ยเราจะต้องพลิกกลับด้านค่ะ กด Mirror ทุก layer ค่ะ จากนั้นให้เราติด Everyday Iron-on นะคะ หรือ Iron-on ปกติลงไปก่อน Everyday Iron-on ให้ติดด้านวาวลงไปบนแผ่นรองตัดนะคะ ในหน้าการตั้งค่า Material ให้เรากด Browse All Material แล้วพิมพ์คำว่า Iron-on ค่ะ แล้วก็เลือกวัสดุเป็น Everyday Iron-on นะคะ จากนั้นกดสั่งตัดค่ะ การสั่งตัดฟอยล์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้เราเอาด้านที่เป็นวาวๆนะคะ ติดลงไปบนแผ่นรองตัดค่ะ การตั้งค่า Material ให้ไปที่ Browse All Material แล้วพิมพ์คำว่า Foil ค่ะ จากนั้นให้เลือก Foil Iron-on นะคะ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการแกะชิ้นงานค่ะ ให้เราเอา weeder นะคะ จิกส่วนที่เราไม่ใช้แล้วดึงออกค่ะ ด้านล่างของ Iron-on นะคะ จะเป็นพลาสติกอยู่ค่ะ ให้ทุกคนแกะตรงด้านหลังนะคะ ค่อยๆแกะออกมา ใช้มือช่วยดึงได้นะคะ เมื่อแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ลองวางทาบลายให้ตรงกันดูสักนิดนึงค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนของการรีดร้อนค่ะ เปิด EasyPress Mini ที่ หนึ่ง ขีดนะคะ Low Temperature จากนั้นให้เอาเทฟลอนวางก่อนค่ะ แล้ว Preheat ประมาณ ห้า วินาที จัดวางตำแหน่งให้ทั้งสองชิ้นอยู่ตรงกลางของกล่องเครื่องประดับค่ะ โดยที่ Everyday Iron-on จะเป็น layer ข้างล่างนะคะ ที่ติดกับกล่องก่อน ฟอยล์จะอยู่ด้านบนค่ะ ตอนนี้เรายังไม่รีดนะคะ แค่วางตำแหน่งเฉยๆค่ะ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราดึงพลาสติกส่วนที่เป็นชิ้นของฟอยล์ออกก่อนค่ะ เราจะรีดตัวอักษร layer ข้างล่างที่เป็น Iron-on ธรรมดาก่อนนะคะ เอาเทฟลอนวางค่ะ แล้วก็รีดอีกประมาณ สิบ วินาทีค่ะ รอจนเย็นสนิทแล้วค่อยดึงพลาสติกออกนะคะ จากนั้นเราจะทำการรีดฟอยล์ Iron-on ค่ะ เมื่อวางได้ตำแหน่งแล้ว ให้เอาเทฟลอนวางทับลงไป แล้วรีดอีกประมาณ สิบ วินาทีค่ะ รอจนเย็นแล้วก็ดึงออก ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ขอให้สนุกกับการทำกล่องเครื่องประดับกันนะคะ